สวัสดีครับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์ครับนี่ วันนี้ไม่ต้องใช้ใบตองรองนะครับเพราะวันนี้กิน ทับทิมกรอบฟังเสียงนี่กรอบขนาดไหน มีทั้งข้าวโพดทั้งลอดช่องนะครับทั้งเผือกทั้งมันนะ ใส่น้ำแข็งด้วย ฝนตกตกอากาศเย็นๆอย่างนี้กินน้ำแข็งไปเลยเราสวนกระแสนะครับ <laughs> มาฮะ นานๆทีจัดของหวานซะหน่อยจัดแบบใหญ่ๆไปเลยยิ่งใหญ่ไปเลยนะครับเรา โอ้ยดูดิ เย็นจนเสียวอะ ทับทิมกรอบกรอบจริงนะครับเนี่ย อืม ของหวานนี่ไม่มีใครขอมาเลยนะ แต่เราชอบ เลยจัดเอง อืม หวาน ชุ่มฉ่ำครับผม อืมมีเผือกว่ะ เยอะมากนะเผือก ผมจัดมาเลยสามถุงอะ นี่ไม่ได้ทำเองนะไปเดินตลาดซื้อมานะ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ อาจจะ เมนูอาจจะแบบไม่ถึงหลักหมื่นหลักพันหลักหมื่นแต่ก็ลงบ่อยให้ได้ดูกันไม่ให้เหงานะครับอาจจะไม่ทุกวันแต่อย่างน้อยก็วันเว้นวันนะครับให้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ ผมคิดถึงนะ อ่า คลิปนี้ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ เพราะมันเป็นของหวานนะเนาะ จะให้มากินกับน้ำพริกกินกับอะไรก็ไม่คือนะ กินเรื่อยๆเล่นๆบ้าง มีใครโอเคกับฉากแบบนี้มั้ง หรือว่า คอมเมนต์มาบอกผมได้พี่ผม หนูขอต้นไม้เพิ่มอะไรเงี้ยแบบ ขอ ขอที่มันเป็นเครือเขียวๆอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ แต่คอมเมนต์มาบอกก่อนนะว่าอยากได้ไหม อยากได้แบบไหนนะครับ ยิ่งมีรูปยิ่งดี อืม ผมชอบอะไรที่มันแบบเห็นภาพไง คำพูดมัน ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ก็บอกได้นะครับ เพื่ออยากเปลี่ยนฉากนะ หรือไม่ก็ มีรูปฉากมาเลยก็ได้ เดี๋ยวผม หาอุปกรณ์ใส่เองนะครับ ให้มันคล้ายคลึงนะครับ แต่ต้องราคาไม่แพงนะ เอาแบบหาได้อะไรเงี้ย ตาม บิ๊กซีโลตัสอะไรเงี้ย เมกะโป เฮ้ย เมกะโปมีเพชรบูรณ์ที่เดียว หน้าอย่างกับโจรกินของหวานโอ้โหสีชมพู แต่น้ำกะทิเขาไม่ยังไม่เลี่ยนเลยผมยังไม่รู้สึกเลี่ยนเลย รู้สึกแบบน้อยมากอะ ตอนนี้มันยังรู้สึกแบบกินอร่อยเลยอะหรือผมพูดเยอะไปเปล่าวะเนาะ ปกตินี่ของหวานมันต้องเลี่ยนแบบกะทิเลี่ยนอันนี้แล้วนะ หรืออาจจะเป็นเพราะเราใส่น้ำแข็งน้ำแข็งมาละลายมันก็เลย ให้ความหวานของน้ำกะทิมันลดลงนะครับ เราก็เลย ไม่ค่อยเลี่ยนเนาะ ช้อนนี้ไม่ค่อย work ว่ะ ขอบมันสูง มันไม่เหมือนช้อนเหล็กเราจะเอาช้อนเหล็กมาก็กลัวดังอีกมาขูดกับอันนี้ อร่อยครับ กินขนมกินผลไม้บ้าง ไม่หมดหรอ ขนลุกครับ อากาศเย็น พอแล้วนะ หนาวแล้ว อืม พอครับ อืม โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์ครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว